ดีครับ
สวัสดีครับ
วันนี้ก็เรามาทำตามคำเรียกร้องใครวะคำเรียกร้องในหัวข้อคนแบบไหนที่ไม่ควรมาสักเพราะว่ามันก็มีหลายๆเคสถูกไหมที่แบบว่าลูกค้าแบบนี้ไม่น่าจะเหมาะกับการมาสักเลยอะไร
ต้องคิดหน่อยต้องคิดหน่อย
อ๋อ
มันก็หลายสาเหตุเนาะ
ใช่อย่างแรกเลยถ้าคนที่ชอบความสมบูรณ์แบบไม่สมควรมาสัก
สายเป๊ะเหรอ
ใช่ใช่รอยสักเวลามันอยู่บนผิวอ่ะอยู่บนตำแหน่งแต่ละตำแหน่งอ่ะมันก็จะเพี้ยนไปตามตำแหน่งนั้นๆคนที่อยากให้เหมือนปริ้นบนกระดาษเลยอ่ะไม่ต้องมาไม่ต้องมา เป็นไปไม่ได้
มันค่อนข้างยากครับผิวคนเรามัน มีส่วนเว้าส่วนโค้งด้วยมี texture ภายในผิวด้วย
ถ้าคนที่ชอบความเป๊ะมากๆเนี่ยงานพวกฟอนต์เนียบๆไม่สมควรสัก
แล้วเดี๋ยวตัวเองจะรู้สึกไม่ดีกับงานสักไปด้วย
สักเป็นภาพสักเป็นลายใหญ่ๆไปเลยหรือไม่ก็ถมดำทั้งแขนอะไรอย่างนี้ไปเลยง่ายดี ถ้าจะเปรียบเทียบกับงานด้านการแกะสลักใช่ไหมมันก็เหมือนกันแกะสลักเนี่ยมันคืองานที่เราเอาออกงานที่เอาออกมันยากมากก็คือพลาดไม่ได้งานสักก็เหมือนกันแต่มันก็จะมีความเป็นคราฟต์อยู่เพราะว่าเป็นทำมือเนาะมันมีโอกาสพลาดได้แค่เราสักลงไปตกร่องของผิวอะเส้นมันก็ไปเลย
คือบางจุดเราอาจจะต้องดาบหน้างานก็มีบางทีแบบสภาพผิวตรงนู้นตรงนี้มันไม่เหมือนกับกระดาษเนี่ยจะให้เหมือนแบบเป๊ะๆคือเราทำยังไงก็ได้ให้มันใกล้เคียงแบบมากที่สุดบางจุดนิดๆเราอาจจะต้องมีปรับแก้ตอนสักก็มี
อยากได้เส้นเดียวตรงๆอย่างเงี้ยถ้ามันไม่ตรงแล้วเนี่ยแก้ไม่ได้ละมันหนาขึ้นมาแก้ไม่ได้อยากให้เล็กนั่นแปลว่าพวกคนที่ชอบความ100%ก็
อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
อาจจะไม่ค่อยเหมาะ
ใช่ ก็จริงๆก็จะมีคนที่เบื่อง่ายๆ ที่จะแบบอาจจะต้องคิดดีๆก่อนจะมาสักเพราะอย่างที่รู้ๆกันว่าสักก็คือติดตัวไปตลอดสักไปแล้วเบื่อแล้วมันก็จะแบบเกิดการต้องไปสักทับเลเซอร์ออกอะไรอย่างเงี้ยผมว่ามันก็ไม่ดีต่อผิวด้วยไม่ดีต่อใจคนทำด้วย <laughs> ใช่เพราะเราก็แบบตั้งใจทำไปให้อะไรอย่างเงี้ย
แนะนำไหมแบบว่าถ้าพี่เบื่อมากๆก็สักตรงยังตรงไหนยังไงอะไรเงี้ย
ตำแหน่งที่แบบเรามองไม่ค่อยเห็นเราเองก็จะไม่ค่อยเห็นมันบ่อย
สักในกระเพาะอาหารอะไรเงี้ยผ่าตัดออกไปกัน
ไหม
ตรงเนี้ยใต้ปากใต้ลิ้นไม่ค่อยเห็นเครียดอยู่นะถ้าเขามาสักตรงนี้นะ
เฮ้ยเคยมีคนถามแต่พี่ก็ไม่ได้รับสักพี่กลัวว่ามันตัว
สักกระเพาะอาหารเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กลัว
จะสักยังไงกับว่าหาพี่กี้พี่ก็ต้องเอามีดผ่าตัดกรีดเนื้อออกเลย
เผื่อทำได้จริงไงอ๋อมีสักปากแต่ว่าไม่ค่อย
ไม่ได้รับดูยากอะหมึกกินเข้าไปแล้วมันท้องเสียหรืออะไรไม่รู้เนาะ
กลัวแผลอักเสบด้วยเนาะ
เอออย่าไปยุ่งเลยสักที่ที่คนเขาสักกันเถอะ
ในปาก
ประเภทหนึ่งก็คือคนที่มีโรคประจำตัวโรคที่ทำให้เลือดเนี่ยมันไหลไม่หยุดแผลหายช้าโรคทางผิวหนังอาจจะเป็นโรควิตกกังวลอะไรอย่างนี้ไหม
คนจะมาสักก็เครียดเนาะแต่ถ้ายิ่งแบบเป็นแพนิคด้วยอาจจะทบไปจากสิ่งที่แบบ normal ที่เขาเครียดกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
โรคซึมเศร้าเอ่ยอาจจะมีผลในบางอย่างเช่นว่าสักไปแล้วมันแผลมันเกิดอักเสบเกิดนู่นนี่นั่นแล้วเอาไม่มั่นใจกลายเป็นไม่มั่นใจในตัวเองอาจจะไปส่งผลลบ
ใช่ต่อสภาพจิตใจแล้วคือแบบยาด้วยบางคนก็กินยาไม่เหมือนกันเนาะก็จริงๆก็เราพูดตามที่เราเห็นเนาะเป็นประสบการณ์ล้วนถ้ามีผู้รู้มาบอกก็ดีเหมือนกันแบบเกี่ยวกับพวก
หรือเปล่าใช่ครับ จะดีมากๆเลย
คอมเมนต์มาได้นะคะ
ใช่ก็อีกประเภทหนึ่งก็จะเป็นคนที่ยังไม่ชัวร์เรื่องอาชีพตัวเองในอนาคตเนาะ แต่เราก็เจอแล้วพี่บิ๊กยังไม่ชัวร์แต่ก็มาสักกันแล้วแต่บางอาชีพเลยมันก็จะแบบ
อืม
fix มากๆเรื่องการสักมันก็ยากอีกเนาะเราก็ไม่รู้ว่าแบบพอเราไปอนาคตเราจะได้ทำอะไรอะไรเงี้ย
อืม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  แต่มันเปลี่ยนไปเยอะละหมายถึงวัฒนธรรมในบ้านเราเนาะไม่ได้มีความกังวลต่อคนที่มีรอยสักขนาดนั้นภาพลักษณ์มันเปลี่ยนไป
ใช่ ไม่ได้ ใช่ภาพลักษณ์เริ่มเปลี่ยนแปลงก็ save tattoo
เป็นอาชีพของพวกเราเนาะ
ใช่ไม่ผิดแล้วรอยสักอะไร
จริงๆมันไม่ได้เชิงว่าคนที่ไม่มีตังค์อ่ะไม่ต้องมาสักเนาะแต่อยากให้เก็บเงินให้ได้ก่อนเพราะว่าอุปกรณ์สักหรือว่าสีสักมันก็มีของปลอมเหมือนกันคุณภาพตามราคาแหละก็ให้เก็บเงินให้ได้แล้วก็ตั้งใจว่าจะไปสักร้านที่อยากสักจริงๆให้ดูว่าร้านนั้นมีมาตรฐานหรือเปล่า
ใช่ใช่ เหมือนเราเก็บเงินซื้อของแหละพร้อมก็ค่อยซื้อ
อย่าเพิ่งรีบร้อนเพราะว่าเราต้องแก้เยอะมากเลยนะต้นไม้นี่เจ่องานแก้อยู่
ใช่ ใช บางทีก็ไปสักกับที่ที่ไม่ได้แบบใช้ของที่มีมาตรฐานหรืออะไรอย่างเงี้ยมันก็มีผลในอนาคตมีผลกับตัวเองด้วย
ก็เลือกร้านที่มันเฉพาะทางแบบนั้นไปเลยเก็บเงินให้ได้
มันจะ happy กว่าสักเสร็จได้ผลงาน่มาจากเงินที่เราเก็บมา
ใช แต่ถ้ามาที่ร้านเราเนี่ยก็มีผ่อนได้
อะ
แล้วเรามีบัตรเครดิตแล้วบัตรเครดิตสามารถแบ่งจ่ายได้
นวัตกรรม
ลืมไปว่ามีอีกประเภทหนึ่งเป็นคนที่รีบ
อืม
เมื่อกี้พอพูดขึ้นมาเช่นจะเอาแบบนี้แบบนี้แบบนี้แต่จะสักเลยรีบสักนะครับ
อ๋อ
ไม่ได้ไตร่ตรองดีๆก่อน
ใช่อันนี้ก็จะไม่สมควรหมายถึงว่าให้เวลามันสักนิดหนึ่ง
ใช่ให้เวลากับตัวเองบางคนก็จะมีแบบที่ชอบปริ้นมาแปะตามตัวเพื่อตัดสินใจอะไรเงี้ยผมว่าดีมาก
ให้ตัวเองคิด อย่าเพิ่งรีบร้อนพวกคนที่แบบชอบดื่มเนาะสายนักดื่มเนี่ยก็ไม่สมควรเหมือนกันต้องหยุดสักระยะหนึ่ง
ใช่ คือมันก็ไม่เชิงไม่สมควรยับยั้งนิดนึงก่อนมาสักเพราะไม่งั้นมันก็มีผลต่อเขาเองเหมือนกันมีผลต่อเราเหมือนกันเวลาทำงาน
ยับยั้งนิดนึง สักยากด้วย
ใช่
เลือดก็ออกเยอะอย่างเงี้ยครับเมามาแล้วมาสักอย่างนี้ไม่ได้
ใช่เครียดเลย
แต่ช่างสักเมาได้ไหม
ครู
ไม่ได้เหมือนกันไม่ได้เหมือนกัน
อ๋อไม่ได้เหมือนกันโอเคโอเค
ช่างสักที่นี่เรียบร้อย
เอ้ย
เรียบร้อยทุกคน
กลัว
ยังไงก็ฝากติดตาม Big Ink Tattoo Studio ในคอนเทนต์ต่อไปด้วย
ครับผม
ขอบคุณคร
ครัับ
บ
ต้นไม้เหมือนพูดปิด present โรงเรียนเลยอะเออสนำเสนอหน้าห้องเรียนอะ